สวัสดีค่ะทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอ การดำเนินงานของโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ จากสถาบันอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พื้นที่บริการทางการศึกษา จังหวัดราชบุรี ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการเพื่อแก้ปัญหา เยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดการจ้างงาน ประชาชนทั่วไป บัณฑิตจบใหม่ และนักศึกษาที่ได้รับผลกระทบกว่า 60,000 คนให้มีงานทำ โดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นหน่วยบูรณาการการทำงานแบบบูรณาการในพื้นที่ตำบล ครอบคลุมพื้นที่ 3,000 ตำบลทั่วประเทศ และหนึ่งในสถาบันอุดมศึกษา คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี พื้นที่บริการทางการศึกษาจังหวัดราชบุรี ที่ได้รับมอบหมายดูแลจ้างงานกว่า 160 อัตรา ใน 8 ตำบลในจังหวัดราชบุรีได้แก่ 4 อำเภอ อำเภอจอมบึง ตำบลเบิกไพร อำเภอดำเนินสะดวก ตำบลบัวงาม ตำบลดอนไผ่ อำเภอบางแพ ตำบลโพหัก ตำบลดอนใหญ่ ตำบลวัดแก้ว อำเภอปากท่อ ตำบลบ่อกระดาน และตำบลปากท่อ โดยทั้ง 8 ตำบลนี้อยู่ภายใต้การควบคุม รองศาสตราจารย์ ดร.สมชาย จันชาวนา รองอธิการบดี มจธ.ราชบุรี ดร.ทศพร ทองเที่ยง ผู้ช่วยอธิการบดี มจธ.ราชบุรี ฝ่ายบริหาร ดร.บัญญัติ เล็กประเสริฐ ผู้ช่วยอธิการบดี มจธ.ราชบุรี ฝ่ายวิชาการและวิจัย การดำเนินงานพัฒนาชุมชนของแต่ละตำบลมีดังนี้ ตำบลบัวงาม อำเภอดำเนินสะดวก ผู้ดูแล นางสาวณัฐการจงประจิต ทางตำบลได้มีการพัฒนาพื้นที่หลักๆ ได้แก่อะไรบ้าง อันดับแรก ตำบลบัวงามถือเป็นตำบลที่มีชื่อเสียงทางด้านการเกษตร คือสวนมะพร้าวน้ำหอม แต่ก็ยังประสบปัญหาในบางช่วงของการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนสูงผลผลิตต่ำ ลูกมะพร้าวตกเกรด กะลาติดเปลือกผ่าครึ่ง เปลือกมะพร้าวทลายจุกคั่ว จึงได้สร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบจากวัสดุเหลือทิ้งของมะพร้าวน้ำหอมเพื่อเพิ่มมูลค่า ได้แก่ เทียนหอม กระทงเทียนสาย จากมะพร้าวตกเกรดและกะลาติดเปลือกผ่าครึ่ง ผ่านการอบรมถ่ายทอดความรู้ผ่านสื่อวิธีธรรมช่วยพัฒนาบรรจุภัณฑ์ให้เข้าถึงตลาด กระถางต้นไม้จากขุยมะพร้าว จากเปลือกมะพร้าวทลายจุกคั่ว ผ่านการอบรมถ่ายทอดความรู้สื่อวิธีธรรม เครื่องอัดขึ้นรูปกระถาง อีกทั้งยังจัดทำสื่อวิธีธรรม การแปรรูปเนื้อมะพร้าวน้ำหอม เพื่อเพิ่มมูลค่า เป็นมะพร้าวแก้ว ผ่านการพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้เข้าถึงตลาด พร้อมช่วยหาตลาดภายในประเทศ และระบบขนส่งไม่ว่าจะเป็นต้นพันธุ์มะพร้าวก้นจีบบ้านแพ้ว น้ำและเนื้อมะพร้าวสำเร็จรูป ลูกมะพร้าวเจีย และการเพิ่มผลผลิตมะพร้าวน้ำหอม โดยใช้ชันโรงช่วยผสม ผ่านการอบรมถ่ายทอดความรู้ เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกร ใช้ชันโรงช่วยผสมเกสร ในมะพร้าวน้ำหอม และผลไม้อื่นๆ ต่อมาการส่งเสริมให้กำจัดผักตบชวาอย่างถูกวิธี และสร้างมูลค่าเพิ่ม เดิมที การกำจัดใช้เรือของกรมชลประทาน ขุดลอกผักตบชวาขึ้นจากคลอง และชาวบ้านรวบรวมเงินซื้อสารเคมี ฉีดพ่นผักตบชวา ก่อให้เกิดรอคิวเรือนาน ใช้งบประมาณมาก ผักตบชวาแห้งคาลำคลอง ปลาเล็กตาย จึงได้ดำเนินการ รณรงค์เก็บผักตบชวาริมคลอง เพื่อนำไปถ่ายทอดเทคโนโลยี การผลิตปุ๋ยหมักเติมอากาศแบบลูกหมุน และรับซื้อก้านผักตบชวาจากชาวบ้าน สร้างต้นแบบเครื่องหั่นและตู้อบ จัดทำสื่อและถ่ายทอดวิธีการทำวัสดุกันกระแทก จากผักตบชวา พร้อมช่วยหาตลาดไม่ว่าจะผ่านสื่อออนไลน์หรือออฟไลน์ และจัดให้มีการศึกษามะม่วง เพื่อสร้างฐานข้อมูลสายพันธุ์มะม่วง ให้ศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ชีวภาพ ศึกษาขนาดและน้ำหนัก ศึกษาค่าความหวาน ศึกษารสชาติ และเนื้อสัมผัส สร้างฐานข้อมูลสายพันธุ์มะม่วง ช่วยตัดแต่งกิ่ง ติดตาพันธุ์ ร่วมกับวัดบัวงาม ศูนย์การเรียนรู้ และผู้เชี่ยวชาญการติดตาพันธุ์ไม้ จัดทำป้ายสายพันธุ์มะม่วง ทดแทนอันเดิมที่เสียหาย เรียกได้ว่าเป็นตำบลที่มีความพร้อมที่จะพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชนให้เข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะด้านการสร้างอาชีพใหม่ ส่งเสริมสิ่งแวดล้อม และนำความรู้ไปบริการชุมชน ให้ก้าวหน้าสู่ความยั่งยืนต่อไป สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านเพจได้ที่ U2T ตำบลบัวงาม ราชบุรี